โอเค สวัสดีครับ MY FAME Channel นะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับ เป็น EP ที่ 2 เนาะ พูดเกี่ยวกับการใช้พลังงานของอินเวอร์เตอร์นะครับ เทียบกับแอร์ธรรมดาเนาะ แล้วก็มีตรวจสอบพลังงานให้ดูกันเห็นๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มมา ตัวนี้ก็คือ Air Candy นะครับ อินเวอร์เตอร์ของ Candy เนาะ แอร์ของจีนเลยละ พูดกันตรงๆเลยว่าจีนแต่คุณภาพสูงใกล้เคียงญี่ปุ่นเนาะ ทีนี้ตัวนี้ที่เราได้ติดกันใน EP แรกเนี่ยก็ จากเดิมแอร์ธรรมดา 12,000 กลายเป็นแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูว่าแตกต่างกันตรงไหนเนาะจากการทำงานใช้งานจริงนะครับ และตัวนี้ก็คือตัวทดสอบพลังงานของเรานะครับ ก็ได้ทำการเสียบ test เนาะโอเค test ตัวแอร์นะครับแล้วเดี๋ยว แล้วก็ถามว่าเราใช้กับระบบโซลาร์เซลล์ไหมแน่นอนครับ ถ้ากลางวันอย่างนี้ก็ใช้ครับนี่ โซลาร์เซลล์10 แผงนะครับ 330 วัตต์ 10 แผงระบบ 5 kVA นะ ระบบใหญ่แต่ใช้จริงๆอยู่ประมาณกิโล 2 กิโลขึ้นประมาณนี้นะครับเนาะ ก็จะมีอยู่ 10 แผงนะครับนี่ เป็นแผงแบบ โพลีนะครับมา โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ บันทึกวิดีโอแล้วเนาะเราก็จะใช้แอป EVLink นะครับ หรือ EVLink แล้วแต่คนชอบชื่อเรียกชื่อเนาะเราใช้แอปนี้ในการทดสอบนะครับ พลังงานนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ รีเซ็ตก่อน เพราะว่า เดี๋ยวจะมาอธิบายก่อนว่าเมื่อคืนนี้ก็ได้ใช้นะครับตัวแอร์ตัวนี้ ตั้งอุณหภูมิประมาณ 27 องศานะครับ ซึ่ง ผลออกมาว่ากินไฟอยู่ประมาณ 1.2 หน่วยเอง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละวันนะครับ ซึ่งเดือนที่ทดสอบเป็นเดือนเมษายนนะครับ วันที่ 8 เมษายนนะครับ ก็โอเค กินไฟอยู่ประมาณนี้ แต่ก็แปลกนะช่วงนี้ยังมีลมเย็นๆอยู่นะครับ ยังตอบไม่ได้ เดี๋ยวต้องรอช่วงเมษาที่เป็นเมษาร้อนๆจริงๆเนาะ โอเค อันนี้ก็คือค่าที่ผม ทดสอบในเมื่อวานนี้นะครับ ก็ ประมาณ 1.26 ซึ่งผมยังรู้สึกว่ามันน้อยไปหน่อยเนาะ อินเวอร์เตอร์อาจจะประหยัดจริงแต่มันยังน้อยไปหน่อย เอ้ย มันประหยัดเกินไปหน่อย จริงๆ น่าจะสัก 4-5 หน่วยเนาะอย่างน้อย แล้วเดี๋ยวผมเริ่มใหม่นะครับ ตอนนี้เป็น0แล้วนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ก็มาดูกันอีกทีเนาะ โอเค เราจะเริ่มนะครับ โดยการ เปิดแอร์นะครับเนาะ ข้อมูลก็ที่ได้เห็นเลยเนาะว่ากำลังไฟฟ้า 0 วัตต์กระแส 0 แอมป์แรงดันอยู่ที่ 230 โวลต์ ซึ่ง ทำไมแรงดันมันแม่นจัง เพราะว่าเป็นพลังงานที่ออกมาจากอินเวอร์เตอร์นะครับ ค่อนข้างจะ ตรงเป๊ะเลย แต่ถ้าเป็นแรงดันที่ออกจากหม้อแปลงของฝั่ง การไฟฟ้าเนี่ยอาจจะไม่ตรงเท่าไหร่เนาะโอเค เดี๋ยวเราจะ เริ่มเปิดแอร์กันเลยนะครับ นี่ เปิด แล้วเรามาดูกันว่าแอร์ตัวนี้กินไฟเท่าไหร่นะครับ เปิดแล้วอุณหภูมิคุมอยู่27นะครับซึ่งตอนนี้กลางวันมันก็ทำได้27ก็ยากอยู่แล้วเนาะ โอเค กระแสตอนนี้ 0.25 แอมป์นะครับ ผมไม่รู้ว่าลมเข้าหรือเปล่านะ นี่ตอนนี้คือแอร์เราเริ่มทำงานแล้วนะครับนี่ ตอนนี้กินไฟอยู่ที่200-300 วัตต์เห็นไหมตอนที่คอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับสังเกตดูมันประหยัดไฟตรงนี้แหละครับมันค่อยๆขึ้นเนาะกำลังไฟ500 วัตต์300 วัตต์ค่อยๆไต่เลยนะครับ คือการทำงานของตัวเนี้ย มันจะค่อยๆไต่ การกินไฟนะครับไม่ใช่อยู่ดีเริ่มมาปื๊ดแรงเลยแต่ข้อดีคือมันจะค่อยๆไต่ขึ้นเนาะ ไต่การใช้พลังงานขึ้นทีละนิดทีละนิด แน่นอนครับท้ายที่สุดแล้วกระแสก็สูงสุดเท่าแอร์ 12,000 ธรรมดาแหละครับ แต่ข้อดีที่ว่าก็คือการไต่ของพลังงานนี่แหละ เนาะ ไต่เป็นขั้นบันไดเลยเดี๋ยวเราจะมาดูว่าสูงสุดอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ค่อยๆไต่นะอันนี้คือเวลาตามจริงนะครับไม่ได้ตัดต่ออะไรนะครับเห็นข้อมูลก็เป็นตามจริงเลย ตรงกับที่กล้องได้ทดสอบนะครับ ก็แน่นอนครับการดึงพลังงานทำให้อินเวอร์เตอร์โวลต์ตกนะครับแต่ตก ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เนาะ การค่อยๆดึงพลังงานเพราะว่าแน่นอนครับอินเวอร์เตอร์ไม่ได้จ่ายแค่จุดนี้จุดเดียวเนาะมันจ่ายบ้านทั้งหลังนะครับมีแอร์ตู้เย็นด้วย เนาะ กระแสตอนนี้อยู่ 4.5 แอมป์นะครับตอนนี้ แอร์เนี่ยปล่อยลมเย็นออกมาแล้วนะครับเย็นจนรู้สึกได้ว่ามันเย็นนะ ก็โอเคแอร์เริ่มเย็นละซึ่งกระแสตอนนี้ยังไม่แน่นอนครับจริงๆมันจะขึ้นอยู่ราวๆประมาณ1,000 กว่าวัตต์นะครับในช่วงแรกเนาะ แล้วพอมันเริ่มทำอุณหภูมิได้แล้วเนี่ยมันก็จะ ลดลงนะครับมันก็จะลดลง แต่ทีนี้เรามาดู top มัน top speed ของตัวแอร์นะครับ top การกิน power เนาะ ก็ต้องบอกว่า Candy ถือว่าทำมาได้ดี ในเรื่องการประหยัดไฟดี ดีทั้งราคาแล้วก็ ดีทั้งในเรื่องของ การช่วยประหยัดนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมดูตอนกลางคืนแล้วเนี่ยเวลามันกินน้อยที่สุดเนี่ย แต่คอมเพรสเซอร์ยังทำงานอยู่นะ น้อยที่สุดจะอยู่ประมาณ2แอมป์ หรือราวๆประมาณ300วัตต์เองซึ่งถือว่าเหมาะกับการใช้ในเรื่องของ โซลาร์เซลล์ระบบที่มีแบตเตอรี่หนักๆอย่างแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับสัก100แอมป์48โวลต์หรือ200แอมป์48โวลต์ไปเลยอย่างเงี้ยถือว่าแอร์ตัวหนึ่งอะ run ได้ นะในตระกูลลิเธียมนะครับซึ่ง แล้วแต่ชอบเนาะ ถือว่าเนี่ยตอนนี้แอร์เย็นเริ่มความเย็นมาแล้วเนี่ยเต็มกำลังเลย ตอนนี้ กำลังไฟอยู่ที่ 140 วัตต์นะครับ ภายใน 5 นาทีเนี่ยนับตั้งแต่เราตั้งเวลามานะครับ ตั้งแต่เริ่มเนี่ย 5 นาทีแล้วกินไฟอยู่ 1,147 วัตต์นะครับ กระแสอยู่ 6.7 แอมป์นะครับ แรงดันโวลต์ตกนิดหน่อยเป็น 227.75 โวลต์นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีแต่แอร์อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเราใช้อินเวอร์เตอร์แบบคุมบ้านทั้งหลังเลย ทำให้ปัจจัยรวมอาจจะร่วงอยู่บ้างนะครับ แต่เป็นเรื่องปกติแล้วเนาะ โอเค ตอนนี้ก็คือ 1,160 1,170 ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันต้องทำ ประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อให้ห้องเย็นไวที่สุดนะครับ พอถึงจุดที่มัน เราเซตค่าไว้แล้วเนี่ย มันก็จะทำให้แรงดันร่วงไปเองนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 1,264 วัตต์แล้วนะครับ เนาะเราก็ไล่ดูไปเรื่อยๆนะ จนกว่ามันจะนิ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายหรืออาจจะมีการ ปรับอุณหภูมิเพิ่มนะครับ ซึ่งตอนนี้ห้องร้อนเนาะ ตอนนี้อยู่ 3,380 เอาละจะ 1,400 แล้ว 1,400 วัตต์แล้วนะครับ ขึ้นเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้อยู่ 1,450 แล้ว เห็นไหมครับ มัน ใช้เวลาเกือบ 7 นาทีแล้ว ในการค่อยๆไต่ไปพันกว่าวัตต์นะครับ ซึ่งแน่นอนครับตัวนี้เป็น Air Inverter 12,000 นะครับ ต้องกินไฟเยอะอยู่แล้วเนาะ อันนี้อยู่ที่ 1,503 วัตต์นะครับ กำลังขึ้นเรื่อยๆนะครับ เท่าที่ดูใน Data เนี่ยสูงสุดน่าจะอยู่ที่ 1,700 นะ 1,700 กว่าๆเดี๋ยวมาดูกันว่าจะถึง 1,700 ไหมนะ ในตอนที่มันสูงที่สุดนะครับ โอเค ตอนนี้ยังไต่อยู่ 1,500 นะครับ ตอนนี้ยังอยู่นิ่งอยู่ 1,500 อยู่ 1,490 ถือว่า น่าจะอยู่ราวๆนี้ได้ไหม หรือจะสูงกว่านี้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่นะครับ เดี๋ยวลองตั้งเป็น 25 แล้วกันเนาะ ดูว่ามันจะไต่อีกไหม เท่าที่ดูใน 1,500 นิ่งๆแล้วนะครับ ตอนนี้เนาะ การใช้พลังงานอยู่ 1,500 นิ่งๆแล้วนะครับ ก็ยังไม่เห็นจะไต่นะ ดูทรงแล้วจะสถิตอยู่ที่ 1,500 นะครับเนาะ น่าจะหยุดอยู่ที่ 1,500 แล้วเนี่ย นะครับ แปลว่าตัว 1,700 เนี่ยน่าจะกรณีแดดร้อนๆมากกว่านะ ถึงจะสามารถทำให้กินไฟมากขึ้นได้เนี่ย ร้อนๆหมายถึงว่าร้อนฝั่งคอยร้อนนะครับ ทำให้กระแสสูงขึ้น อันนี้มีส่วนนะครับ แปลว่ามันกินประมาณนี้แหละ ตัวคอมเพรสเซอร์ดัดได้สูงสุดภาพรวมเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ 1,500 วัตต์นะครับ ก็ตรงตาม Data ในเพจแรกเนาะ 1,500 วัตต์ แต่ไม่ได้แปลว่าสูงสุดที่ 1,700 นะครับ 1,700 อาจจะอยู่ในอุณหภูมิ 40 องศา ซึ่งก็ว่ากันไป เดี๋ยว เราจะลองตั้งนะครับให้ ใช้อุณหภูมิสูงนะครับ เดี๋ยวจะลองตั้งสัก 30 องศา ตอนนี้ตั้งที่ 30 องศาแล้วนะครับ ดูซิว่ามันจะกินไฟลดลงไหม แต่ตอนนี้ตัวห้องเองมันก็น่าจะมี 30 กว่านะครับ ตอนนี้เริ่มกินไฟน้อยลงแล้วนะครับ อยู่ที่ 4,400 แล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มลงเรื่อยๆแล้ว เพราะตอนนี้ตั้งที่ 30 องศานะครับ เพราะแอร์มันเริ่มทำอุณหภูมิได้แล้วเนาะ มันก็ลดลงเรื่อยๆเห็นไหม ก็คือเหมาะมากกับระบบโซลาร์เซลล์ตรงนี้แหละครับ ที่การสตาร์ทไม่กินกำลัง 3 เท่า ค่อยๆสตาร์ทจาก 0 ถึง 1,000 วัตต์ในเวลา 5 นาทีถึง 6 นาที นี่คือจุดที่เหมาะนะครับ เพราะว่ามันทำให้อินเวอร์เตอร์ ไม่ช้ำมากนะครับ อินเวอร์เตอร์ทำงานไม่หนักจนเกินไปเนาะ ก็ โอเค อยู่ราวๆนี้นะครับ ตอนนี้ไหลลงมาแล้วนะ เพราะเราตั้งที่ 30 นะครับ จำลองกรณีมันทำอุณหภูมิได้ถึงแล้วนะครับ ถึงที่มันควรจะทำแล้ว ก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ นี่ นะครับ ตอนนี้เหลือ 1,300 แล้ว จากเดิมทีสูงสุดอยู่ที่ 1,500 ซึ่ง ก็โอเคนะ ตอนนี้เหลือ 1,280 แล้วนะครับ ลดลงเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันลดลงสุดประมาณเท่าไหร่นะครับ เนี่ยแหละคือหนึ่งในข้อดีที่แบบว่าอินเวอร์เตอร์มันแปรผันการใช้พลังงานได้ดี นะ มันทำให้ประหยัดนะส่วนหนึ่ง แล้วก็ มันทำให้ soft กับระบบนะครับอินเวอร์เตอร์ที่เราใช้ในการติดตั้งนะครับ ในบ้านเนาะ เพื่อไม่ให้มันอายุมันยืนมากที่สุดนะครับ เพราะเราก็ไม่อยากเสีย อินเวอร์เตอร์ซึ่งราคาก็อยู่ 12,000 กว่าเลยนะครับตอนนี้ ถ้าอยากรู้ว่าเราใช้ระบบอะไรเดี๋ยวเรามีให้ดูนะครับ ตัวนี้เลยระบบนี้นะครับ ที่เราใช้ในบ้านของเราเองเนาะ ตัวนี้งบประมาณอยู่ 5-6 หมื่นนะครับ ในการติดตั้งเนาะในการซื้ออุปกรณ์มาติดตั้งเองนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ได้อัปเกรดเรื่องของแบตเตอรี่จาก 80 แอมป์เป็น 150 แอมป์แล้วนะครับ ก็เสียเงินไปประมาณหมื่นกว่าบาท นะของผมเนาะครับ ก็โอเคตอนนี้เหลืออยู่การกินไฟอยู่ที่ 1,165 นะครับ เอ้ย 1,100 ตอนนี้ 1,157 แล้วนะครับตอนนี้กินไฟก็ถือว่าโอเค ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ คือ เราเปิดไฟเราเปิดที่30องศาด้วยแหละมันทำอุณหภูมิได้แล้วมันก็เลยลงเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆลงเรื่อยๆเนาะการกินไฟก็น้อยลงตามระเบียบนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะในระบบอินเวอร์เตอร์นะครับจริงๆมันก็จะลงอีกลงเรื่อยๆนะครับแต่ ข้อดีอย่างหนึ่งของอินเวอร์เตอร์ก็คือมันสร้างความ smooth นะครับในอุณหภูมิเนาะ มันทำให้อุณหภูมิเนี่ยมันคงที่กว่าแอร์แบบธรรมดานะครับ ก็ถือว่าคงที่กว่ามาระดับหนึ่งแต่ไม่ใช่ว่าคงที่เป๊ะๆไม่ใช่นะครับมันก็ยังมีอาการรู้สึกร้อนวูบวาบอยู่บ้างเนาะแต่ก็คือน้อยกว่าแอร์ธรรมดานะครับ ก็จะประมาณนั้นเนาะสำหรับอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็จะกินประมาณนี้มาเดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนนะครับผมมีแอร์ธรรมดาด้วยอยู่อีกห้องนึงนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ความแตกต่างระหว่างอินเวอร์เตอร์กับธรรมดาเนี่ยต่างกันยังไงเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเห็นกันชัดๆเลยนะครับโอเค มาคราวนี้เราก็จะย้ายไปอีกห้องหนึ่งเนาะ โอเค นี่อีกห้องหนึ่งซึ่งก็เป็นห้องตรงกันข้ามกันนะครับ ห้องนี้ยังใช้เป็นแอร์ธรรมดาอยู่นะนี่ ก็เป็นเทอร์โบคู่เปลี่ยนคอยเย็นแล้วเดิมทีเป็นคอยเย็นอื่นคราวนี้เรามาที่แอร์ธรรมดานะครับแอร์ตัวนี้เป็นแอร์ 9,000 BTU นะครับจะเล็กกว่าตัว 12,000 เนาะแต่ก็ พอเทียบกันได้บ้างนะครับอย่ามองที่ตัววัตต์เนาะมองที่ การใช้พลังงานนะครับก็ ตอนนี้กำลังไฟกินอยู่ที่ 1.5 นะครับบางทีก็0 วัตต์เลยเนาะซึ่ง มันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามีการกินไฟของตัวบอร์ดอยู่แล้วด้วยเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเลยนะครับเริ่มเลยเปิดแอร์เลยนะครับ โอเค อันนี้เริ่มที่ 600-700 วัตต์เลยนะครับตัวนี้ ทำงานที่ 3.4 แอมป์เลยเนาะ800 นะครับ800 วัตต์ละ845 ซึ่งตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปนี่คือแอร์ 9,000 นะครับมันกินไม่ถึงพันกว่าอยู่แล้วเนาะ มันก็จะกินเต็ม steam เลยที่ 9,000 BTU ทำได้นะครับก็ 800-900 วัตต์เนาะซึ่ง ก็ให้ความเย็นทันทีเลยเหมือนกันนะครับข้อดีเลยเนาะซึ่ง มันสตาร์ทปึ้งมาเนี่ยมันกินเลยนะครับ 800-900 วัตต์เห็นทันทีเลย แล้วก็ตอนสตาร์ทเนี่ยช่วงสตาร์ทเนี่ยก็จะอยู่ที่ 3 เท่าของ 800 วัตต์นะครับก็ เป็นพันละครับถ้าอินเวอร์เตอร์ไม่แข็งจริงก็มีโอกาสพังเลยนะครับ แต่ตัวนี้อินเวอร์เตอร์เรามันใหญ่เกินไปเยอะอยู่แล้วนะครับก็เลยใช้งานได้นะครับ กินกระแสอยู่ที่ 4 แอมป์นะครับค่อยๆขึ้นแล้ว ธรรมดาครับมันจะขึ้นของมันเองเนาะ แล้วเดี๋ยวก็ลงเองนะครับ อยู่ที่ 900 วัตต์แล้วนะครับ 906 วัตต์เนาะ เนี่ยครับคือความต่างกันของแอร์ธรรมดากับตัวแอร์ที่เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ คือกรณีมันเปิดมาตึ้มเนี่ยมันทำงานเลย มันให้ความเย็นเลยนะครับ แล้วเนี่ย ก็กินทันทีเลยอยู่ราวๆนี้ไม่ขึ้นไม่ลงมากมายกว่านี้แล้วนะครับ ก็จะอยู่กรอบนี้เลยนะ ไม่ใช่ว่าเวลาทำความเย็นได้มันก็น้อยลงไม่นะครับตัวนี้ก็จะกินใกล้เคียงกับเดิมเนาะ อาจจะกินน้อยลงนิดหน่อยนะครับ แต่ก็คือก็ยังใกล้เคียงเดิมตลอดเนาะ ไม่เหมือนในเรื่องของอินเวอร์เตอร์ที่มันกินน้อยลงเลยนะครับ จากสูงสุด 1,500 ถ้าเป็นแอร์อินเวอร์เตอร์ก็สามารถต่ำลงมาได้ถึง 500 วัตต์หรือ 300 วัตต์ แต่ถ้าเป็นแอร์ธรรมดาเนี่ยมันต่ำไม่ได้นะครับ มันต่ำก็คือมันตัดไปเลย มันหยุดทำงานเลย ซึ่งช่วงมันหยุดทำงานเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกร้อนนะครับ อุณหภูมิก็จะวูบวาบหน่อยเนาะ เพราะมันตัดอย่างน้อยก็ 3 นาทีนะครับ แอร์ธรรมดานะครับ ตัด 3 นาทีแล้วก็ต่ออีกตึ้มอย่างเงี้ย ซึ่งไม่ค่อยเหมาะกับการใช้ ในเรื่องของโซลาร์เซลล์ในยามกลางคืนนะครับ แอร์ธรรมดาไม่ค่อยเหมาะเนาะ เพราะว่ามันดึงไฟเยอะนะครับ ก็โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง MY FAME Channel ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณครับ